โอ้โหเฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สามอีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยนะกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนที่สำคัญครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม Lucky Time เป็นกลุ่มผู้คุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะทุกคนเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเฮียจะไปแชร์ไว้ในกลุ่มเพื่อให้ทุกคนได้ตามช่วงเวลา Lucky Time ของเกมนั้นๆทันส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อให้ทุกคนได้ ตามดูว่าเกมไหนไม่แตกนะจะได้ไม่ต้องไปปั่นเกมนั้นกันนะก็ สำหรับการเข้าร่วมกลุ่มเฮียไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเป็นการเข้าร่วมฟรีสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาวันนี้อยู่กับแปะทุน สองหมื่น อีกเช่นเคยจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สามมา มา อืม โมโหวันนี้ bet หนักๆไปเลยละกันทุกคนโอ้กระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะนะเปะ เปิดเกมมาก็กระตุกเฉยเพื่อนโอ้โหลางไม่ค่อยจะดีอะเป้าวะ โอ้หน่วงด้วยฮะโอ้ยเกมมันเป็นอะไรเนาะวันนี้มันกระตุกแท้ เออ ก็ตอนนี้ช่องเฮียใกล้จะครบสองร้อย sub แล้วนะทุกคนนะก็ครบสองร้อย sub อาจจะมีคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ทุนหนักกว่านี้ก็ได้นะก็ไปก็ช่วยกันเรียกเพื่อนมาช่วยกันกดไลค์ให้ครบ ขาดอีกแค่สิบกว่า สิบกว่า sub จะครบสองร้อยแล้วทุกคนก็ถ้าเกิดครบสองร้อย subscribe ผู้ติดตาม เฮียจะจัดทุนหนักให้ดูกันเน้นๆสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ยโอเคเลยไปก่อนสวย เออขอเล่นหน่อยเถอะเพื่อน ก็อาจจะมีคอนเทนต์ทุนหนักๆมานะแบบฟาดแปะแบบมันๆทุกคนก็ขาดอีกแค่ไม่อีกนิดหน่อยนะ ก็มีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมากดไลค์กด subscribe เฮียไว้ละกัน อยากดูทุนหนักเดี๋ยวเฮียจัดให้นะอือ เออ แปะแม่ง กักจัดเลยวะทุกคนดูดิ ดูมันทำกับเฮียดิอือ เห็นกูเล่นเห็นเฮียเล่นสูตรนี้บ่อยไม่ค่อยจ่ายแล้วนะไอแปะเนี่ยโอ้ย กูซื้อไม้ห้าพันนะเพื่อนโอ้โห ทำกับเฮียเกิน เออ ไม่ไว้หน้ากันเลย ป้าทัดแถวสองอืม ป้าทัดต้องมาแล้วล่ะเพื่อนเออสวยเคแถวเล็กเอออย่างกันละเพื่อนดอยดอกนี้น่าจะสิบปะโอ้โห จัดมาหมื่น เอาเรื่องเอาเรื่องเอออย่าทำให้เฮียผิดหวังดิเพื่อนเออมันต้องอย่างนี้ แตกหนักๆมาหน่อย จัดไปที่รางวัลก็ตัวราดาบซูเปอร์หนึ่งหมื่นหกพันสี่ ร้อยห้าสิบบาท มาต้องอย่างนี้สิแปะนอนสักทีไหมนอนโชว์เข้าไปสิ อือวายเย้ อีหือไม่ให้ละหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่ายพีจีเปล่าดันไงเฮียว่าเลย รู้สึกชุ่มคอขอกินน้ำหน่อยนะทุกคน อืม คอยลื่นคอหน่อยลดเบ็ดหน่อยเฮียเชื่อเลยว่าต่อไปมันจะไม่ให้เราเข้าเล่นนะโอ้โห แล้วมาสิบขนาดนี้ ใครจะอดใจไหววะทุกคน ใครจะอดใจไหวมามาสิบ เริ่มต้นตัวคูณสิบเนี่ย ใครจะอดใจไหววะเออโอเคสวย อืม อืมอืม ใครจะอดใจได้มาสิบขนาดนี้เออ โอ้ เนี่ยเฮียว่าแล้วมันจะไม่ให้เล่นนะทุกคนนะ มันจะไม่ให้เล่นนะเฮียบอกแล้วเราต้องให้มันกินไปก่อนเราต้องให้มันกินไปก่อน มากดย้ำย้ำไปกดย้ำย้ำไปโอ้ รอดอยู่ว่ะ <laughs> เอ้ยดวงใจไม่ค่อยจะดีเลยว่ะ อืมสวยงามเพื่อนรัก เฮ้ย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  เฮ้ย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  <laughs> โดนแหลกแล้วลงแหลกแล้วอย่าลงแหลกแล้วอ่ะเฮ้ย จริงๆก็กำไรมาเจ็ดพันแล้วนะ ไม่เป็นไร กำไรแล้วไงไปต่อไกลต่อได้เปล่ากำไรแล้วไงไปต่อได้เปล่าอือ เอ็งทำมาล่อเฮียจังวะสิบคูณยี่สิบเนี่ยเฮ้ยเอ็งจะให้เล่นสิบคูณยี่สิบอย่างเดียวเลยเหรอวะ โอ้หน่วงทุกคนโอ้ยไม่กล้าไปต่อแต่ต้องไปว่ะไปให้สุดทำตามเจตนารมณ์ที่คิดไว้ เจตนารมณ์ต้องแน่วแน่อืออืออ๋อ อีกสักทีหนึ่งเบื้อง อือโอเค ไป เจตนารมณ์ต้องแน่วแน่และชัดเจน โอ้โห มึงทำร้ายเจตนารมณ์กูได้ลงคอเลยแปะ ช่วงนี้คูณยี่สิบไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่เลยนะทุกคนดูดีแต่ละดอกอุ้ยปาทัดมาก่อนไหมปาทัดขอปาทัดโอ้ย เฮ้ยแปะนอนว้าว แปะนอนเบลโมโหแต่บางจัดเลยว่ะ ไอ้ชิงฉับมันไม่มี โอ้ อุตส่าห์ลุ้นแปะนอนมาอย่างสวยแต่แม่งใจหาย ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนไม่เป็นไร จัดไปที่รางวัลก็ตัวราดาซูเปอร์ ห้าพันเก้าร้อย บาท มันนอนมายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นอนอีกสักดอกไหมล่ะเพื่อน ง่วงอีกสักดอกไหมเพื่อนโอ้ยกูว่าไม่จ่ายแล้ว นอนมาดอกนั้นคือจบแยกย้าย นั่นไงเฮียว่าเลย นอนมาดอกเดียวแยกย้ายกันเลย นอนดอกเดียวแยกย้ายเลย เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าทุกคน เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าทุกคน เอ้ยมีหน่วงนะมีหน่วงนะอ้าว อย่าไปกลัวเจตนารมณ์เราต้องแน่วแน่ อืม เจตนารมณ์เราต้องแน่วแน่ โอ้ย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  ข้างล่างว่าไงเพื่อน เจตนารมณ์เราต้องแน่วแน่เออ เออ เออ อยากได้อยู่อยากได้อยู่ไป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  อุ้ยคลิกย้ำย้ำเมาส์จะพังแล้วกูเนี่ยคลิกย้ำย้ำเมาส์จะพังแล้ว เอ้ยอย่าอย่าพึ่งหน่วงเอ้ย มามา เออสวยอย่างนี้สวย ไปดิไปดิไปดิมา เออมา มาเจตนารมณ์เราต้องแน่วแน่ จ่ายหรือเปล่า จ่ายหรือเปล่า เฮ้ยโอเคสวยจ่ายมาก่อนคิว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 โอ้โหคิวไม่มา เอออย่าเพิ่งว่าวนะเพื่อน อาป่าทัดกาเคสวยเปลี่ยนเป็นเจไหมโอ้เปลี่ยนเป็นเค <laughs> ไม่ใครสวยเท่าไรนะเพื่อน เคไปดิ เอ้ยไหลไหลต่อวะไม่มีตัวไหลเลยวะเฮ้ย เอ้ย อือ เปลี่ยนสวยๆ อุ้ยเคได้หวาย เอะมาไหมเพื่อนเออได้วายอย่างนี้สวยยังไงต่อมีตัวซ้ำหรือเปล่าอู้ อู้ อู้ โอ้โห ว้า มาแล้วเว้ยมาแล้ววะเอากระตุกเลยกูกูค้างเลยเพื่อนรัก วู้ จัดไปที่เงินรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทโอ้เอาเลือกอีกสิบสามหมุนยังไงสิ เอาเว้ยเอาเว้ยเหยียบแสนโชว์หน่อยว่ะเพื่อน อือยังยังมาไปได้ต่อไปได้ต่ออย่าเพิ่งเว้า อือเปลี่ยนเป็นชิงฉับลงมาเออคิวแถวแรกเออสิบแถวสอง สิบมาไม่ไม่มาปาทัดไปก่อนสิบคิวอือ ก็ได้อยู่ก็มาดีก็มาดีวู้วู้เงิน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 เออก็โดนเฮียไปก่อนละกันจัดไปที่เงินรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์หกพันสองร้อยบาทยังเหลืออีกสิบกว่าเพื่อน เออ จ่ายหน่อยไหมแปะง่วงนอนน้ำเป้า ซองแดงอุ้ยซองแดงลงไปที่ แปะง่วงนอนนะเป้าเฮ้ย อุ้ยเลยไปแล้วแปะนอนแปะนอนเฮียนเลยไปได้แต่ซองแดงมากล่องจีคิวไปเดมาไหลเป้าไหลต่อไปสิบกะเคเอแถวสามมาต่อไปดิมามา มา แน่นทุกดอกจบทุกไม้ฟาดปากแตกอือ โอ้คอแห้งว่ะ จัดไปอีกรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาททวนนะ เอ้ย เอ้ยน่าจะว่าวล้วนละทุกคนอย่าว่าจะว่าวล้วนแน่ๆแต่ช่างมันจ่ายปาทัสมากันดอกนี้เย่เดี๋ยวแรกมาไหม บอกแล้วว่าเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะทุกคนไม้นี้ <laughs> จัดมาอีก สามพัน สนุกไหมละมึง สิบเต็มระบบไหม น่าจะหมดไฟเลยหรือเปล่า A เต็มระบบมาดิ A เต็มระบบมาดิ คิวมาไหมโอเคสวยยิงฉับเพื่อนรออยู่ หลังๆมาขออะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยว่ะเพื่อน ไหลไป จัดไปที่รางวัลก็ตราดาบซู เบอร์ หกพันสี่ร้อย บาททวน <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอาลับหรือจริงๆเลยเป๋ จัดมาเงินรางวัลรวมรอบนี้ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย โอ้ยนึกว่าจะแตะแสนให้เฮียสักหน่อย <laughs> จัดไปสิบอะไรยี่สิบคูณยี่สิบไปดิทุกคนโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวายไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ จัดมายี่สิบคูณยี่สิบไม้ ห้าพัน นะตันละทุกคนเนี่ยไม่ให้ซื้อละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น ว้าว